ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เมิน แต่งงานเร็ว มีวุฒิภาวะมากพอ ชีวิตปัจจุบัน แพร ณัฏฐธิดา อดีตดาราเด็ก หลายคนคงจำกันได้ดีกับภาพดารานักแสดงเด็กตาหวาน แพร ณัฏฐธิดา ดำรงวิเศษพานิช เธอได้ฝากผลงานในวัยเยาว์ไว้ให้ดูหลายต่อหลายเรื่อง อาทิละครเรื่องเงาอโศก กับบทบาทเด็กเจ้าน้ำตา และในบทบาทน้องตาหวาน เด็กหญิงผมหน้าม้า ขี้โวยวาย ในละครเรื่องยอดรักร้อยล้าน ออกอากาศเมื่อปี สองห้าสี่เจ็ด บอกเลยว่าเป็นดาราเด็กที่น่ารักน่าเอ็นดูมากๆในสมัยนั้น แต่ระยะหลังน้องแพรเริ่มค่อยๆหายไปจากวงการละคร เนื่องจากบทบาทในชีวิตจริง คือเรียน จนกระทั่งน้องแพรเรียนจบจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นที่ภาคภูมิใจของคนในครอบครัวมากๆ เรียกว่าทั้งสวยทั้งเก่งจริงๆ ชีวิตหลังแต่งงานเป็นยังไงบ้าง ก็แฮปปี้ดีค่ะ ผ่านพ้นไปรู้สึกเต็มที่ ตื่นเต้นมาก เอาจริงๆ ยังไม่ชิน เพราะว่าเราย้ายไปอยู่บ้านเขา รู้สึกว่าเอ๊ะ เปลี่ยนบ้านแล้วเหรอ มีความเปลี่ยนชีวิตเลย ด้วยความที่เรายุ่ง อาจไม่ค่อยได้เห็นรูปเยอะ เดี๋ยวจะทยอยลง งานวันนั้นก็ทำตามอย่างที่เราคิดไว้เลย งานวันที่ หก มีนาคม เราจัดกันแบบอบอุ่น วิธีแบบง่ายๆ ไม่ได้เชิญแขกเยอะแยะ ส่วนวันที่ เจ็ด มีนาคมที่ไปทะเล อันนั้นเราไปแบบเราคิดไว้เลย เราต้องการให้มันเป็นปาร์ตี้ ซึ่งเต็มไปด้วยเพื่อนๆของเรา หลังแต่งยังทำเหมือนเดิม รับงานเหมือนเดิมค่ะ ยังมีละครที่ต้องถ่ายให้จบ แล้วเรื่องมีลูกแพลนไว้ น่าจะอีกสักสามปี ไม่รีบเลยค่ะ เพราะอายุเรายังไม่เยอะ ตอนนี้ยังมีงานที่เราต้องทำอยู่ เลยรู้สึกว่าอยากเรียนรู้ชีวิตคู่ก่อน อันนี้เป็นความเห็นที่ตรงกัน ซึ่งเราก็ได้แจ้งคุณพ่อคุณแม่เราไว้แล้ว คุณพ่อคุณแม่ของทุกคนก็คาดหวังว่าอยากอุ้มหลาน รอก่อน ใกล้ สามสิบ แล้วจะค่อยมี ส่วนแผนการไปฮันนีมูน รอให้พ้นก่อนดีกว่าค่ะ ตอนแรกมีแผนคุยกันว่าหลังจากถ่ายละครจบ เราไปกันเลย แต่พอมีสถานการณ์เข้ามา เราก็เลยว่ารอให้ซากว่านี้ก่อน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามทูเดย์ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ